ถ้างั้นเดี๋ยวที่เหลือถ้าเราพร้อมกันแล้วเราก็จะเริ่ม เดินเวียนประทักษิณ รอบ พระบรมสารีริกธาตุ ให้ระลึกถึง การตรัสรู้ที่มีรอบ3อาการ12งั้น เราก็จะเดินเวียน3รอบแล้วก็ไหว้ในทิศทั้ง4เนาะ ในรอบที่1เราก็จะเดินเพื่อบูชา สัจจญาณก็คือพยานที่ทรงรอบรู้ว่านี้ทุกข์สมุทัยนี้นิโรธนี้มรรค ในทิศที่1ให้ระลึกถึงว่าพุทธเจ้าทรงรอบรู้ทรงรู้จักทุกขสัจจะ ว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นต้น จนไปถึงว่าขันธ์ห้าทั้งปวงนี้เป็นทุกข์ เราก็ไหว้ในทิศที่1ว่าพุทธเจ้าทรงรอบรู้ว่านี้ทุกขสัจจะ ในทิศที่2ก็ระลึกถึงสมุทัยสัจจะ คืออวิชชาตัณหาอุปาทานหรือว่ากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ว่าในรอบที่2นี้พุทธเจ้าเราเดินเพื่อบูชาสัจจญาณ ที่พุทธเจ้าทรงรอบรู้ทรงแทงตลอดว่านี้เรียกว่าสมุทัยสัจจะ ในรอบที่3ก็เดินเพื่อบูชา นิโรธสัจจะ ที่พุทธเจ้าทรงแทงตลอด โดยพยานอันยิ่งด้วยพระปัญญาอันหาบุคคลใดเปรียบเทียบไม่ได้ พุทธเจ้าทรงรอบรู้ความดับกิเลสพร้อมทั้งขันธ์ห้า ในทิศที่3ของรอบที่1แล้วก็เดินเพื่อบูชา ไหว้ในทิศที่3ว่าพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ว่านี้เรียกว่านิโรธสัจจะ ในทิศที่4ของรอบที่1เนาะ เดินเพื่อบูชา การตรัสรู้ของพุทธเจ้าในสัจจญาณ ว่าพุทธเจ้าทรง รอบรู้ว่านี้เรียกว่ามรรคสัจจะ ซึ่งบุคคลใดไม่สามารถจะหาเส้นทางคืออริยมรรคนี้พบ เป็นเส้นทางที่ถูกปกปิดมานาน แต่เพราะการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรง แสวงหาเส้นทางคืออริยมรรคนี้จนพบ เดินรอบที่2ก็เพื่อบูชากิจญาณ คือญาณที่ทรงรอบรู้ว่ากิจที่ควรทำต่อทุกขสัจจะคือการกำหนดรอบรู้ นั้นเราไม่ควรทำความเครียดความกลุ้มความทุกข์ให้เกิดขึ้นในทุกขสัจจะเลย แต่เมื่อเห็นทุกข์นั้นควรเห็นด้วยปัญญา ไม่ใช่กิจที่ควรเห็นด้วยใจ ควรทำปัญญาให้เกิดขึ้นไปกำหนดรอบรู้ว่าทุกขสัจจะนั้นควรกำหนดรอบรู้ สมุทัยสัจจะคือกิเลส มี ตัณหาเป็นต้น เป็นกิจที่ควรละ เป็นกิจที่ควรประหาร ควรกำจัดให้หมดสิ้น ไม่ควรปล่อยให้เกิดขึ้น แม้เพียงนิดหน่อย งั้นแม้กิเลสเพียงนิดหน่อยก็ส่งกลิ่นเหม็น อย่างหาประมาณไม่ได้ งั้นในทิศที่สองนี้ จึงเป็นการบูชาว่ากิจที่ควรทำต่อสมุทัยสัจจะนั้นคือการละการประหารการกำจัดให้หมดสิ้น ในทิศที่3เป็นการเดินระลึกถึงนิโรธสัจจะ ว่ากิจที่ควรทำต่อนิโรธคือการประจักษ์แจ้งและการเข้าถึง เราจะต้องเข้าถึงนิโรธสัจจะประจักษ์แจ้งนิโรธสัจจะ ตั้งแต่ ระดับตทังคานิโรธเป็นต้น จนถึงสมุจเฉทานิโรธ เพื่อที่ในที่สุด จะได้เข้าถึงอนุปาทาปรินิพพานซึ่งเป็นนิสรณนิโรธ ในทิศที่4เนาะ ก็เป็นการเดินเพื่อบูชามรรคสัจจะ ว่าควรกำหนดรอบรู้ ก็ขออภัยควรเจริญควรอบรมให้เกิดขึ้น มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นเนี่ย ปัญญาเหล่านี้ควรกระทำให้เกิดขึ้นในกระแสชีวิต นั้นตั้งแต่สติปัฏฐานเป็นต้นจนถึงอริยมรรคมีองค์8นั้นจัดเป็นมรรคสัจจะ ควรประชุมให้เกิดขึ้นควรอบรมและทำให้เกิดขึ้นในกระแสชีวิต ส่วนในรอบที่3เป็นรอบสุดท้ายให้เดินระลึกถึงกตญาณ คือพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระญาณของพุทธเจ้าที่ทรงแทงตลอดรอบรู้ทุกขสัจจะทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งของตนเองในอดีตปัจจุบันและอนาคต ทั้งของกระแสชีวิตของหมู่สัตว์ทั้งหลายในสากลจักรวาลทั้งสิ้น ไม่มีกระแสชีวิตใดเลย รอบรู้ทุกขสัจจะทั้งหมดทั้งสิ้นแล้ว มาตลอดที่บำเพ็ญบารมีจนกระทั่งวิปัสสนาญาณ วิคัมพนานิโรธที่พระองค์ทรงกระทำให้เกิดขึ้นในขณะแห่งฌานสมาบัติ สมุจเฉทานิโรธที่พระองค์ประทับณควงไม้โพธิพฤกษ์ก็ทรงประหารกิเลสพร้อมทั้งวาสนาทั้งหมดทั้งสิ้น ปฏิปัสสธินิโรธใน7สัปดาห์49วันเป็นต้นที่พระองค์ทรงเสวยมุติสุข และนิสรณานิโรธที่พระองค์ทรงเข้าถึงอนุปาทาปรินิพพานที่เมืองกุสินารา ในทิศที่4เนาะก็เป็นการบูชากตญาณที่พุทธเจ้าทรงอบรมมรรคสัจจะให้เกิดขึ้น แทงตลอดอริยมรรคให้เกิดขึ้น ครบทั้ง3รอบ4รอบ ครบทั้ง4รอบได้เป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีได้เป็นพระอรหันต์ จนกระทั่งได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็สมาทานที่จะเดินตามรอยบาทพระศาสดา งั้นเราได้เดินบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัน ครบทั้ง3รอบ ครบทั้ง3รอบได้บูชาการตรัสรู้ของพุทธเจ้า ที่มีรอบ3มีอาการ12เวลาที่ชั้นที่2ที่ชั้น2ก็จะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธสีหิง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองประเทศไทยเรามาอย่างยาวนาน ก็ได้มีการจำลององค์พระพุทธสีหิง ได้มาประดิษฐานที่พระสุพรรณเจดีย์แห่งนี้ จะได้ไปบูชาที่พระพุทธสีหิง เพราะมีความเชื่อกันว่าพระพุทธสีหิงถ้าประดิษฐานณที่ไหนพุทธศาสนาก็จะเจริญณสถานที่นั้น งั้นวันนี้เป็นวันที่ ตะวันก็จะได้เข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ ได้เป็นกุลบุตรในพระศาสนาของพระชินเจ้า ปรารถนาความมั่นคงในพระรัตนตรัย เราก็จะมาเดิน เวียน รอบพระพุทธสีหิงเดี๋ยวเราสาธยาย พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพร้อมกัน อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา สัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมาสารถิ สัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพ วินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคครา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ เดี๋ยวเราสาธยาย คาถาบูชาพระพุทธสิหิงค์กัน ใครที่สวดได้ก็สวดตามกัน อิติปวราสิงโค อุตตมายโส ปิเตโช ยัตถากัตถา จิตโตโส สกการโร อุปาโท สกาลพุทธศาสนัง โชตยันโต วะทิโป สุรานาเร หิมาหิโต ทารามโน วะพุทโธติ พุทธาสิงคา อุบัติมานาแดนใด ประเสริฐเกริกไกร ย ดุจกายพระศาสดา เป็นที่เคารพน้อม มนุษย์พร้อมทั้งเทวา เปรียบเช่นชวาลา ศาสนาที่ยืนยง เหมือนหนึ่ง พระสัมพุทธ สุวิสุทธิ์พระชนคง แดนใด พระดำรง พระศาสตร์คง ก็จำรูน ด้วยเดชสิทธิศักดิ์ ทาพิทักษ์ อนุกูล พระศาสตร์บ่มีสูญ พระเพิ่มพูนมหินทา ข้าขอเคารพน้อม วจีคอมขึ้นบูชา พิทักษ์ ทารักษา พระศาสตร์มา ตลอด ปวงข้า จะประกาศ พุทธศาสตร์ให้ไพศาล ขอพระ อภิบาล ชินนามา นิรันดร์เทิน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิพุทโธเมนะโท สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมั งนะมัสสามิ ธัมโมเมนะโถ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิสังโฆเมนะโถ เดี๋ยวเราตั้งแถวกันแล้วก็เดี๋ยวจะเดินลงไปที่ ชั้นที่หนึ่ง จะได้ไปบูชาพระพุทธมหามุนีศรีสุพรรณภูมิ ที่ชั้นหนึ่งของพระเจดีย์เนาะ เดี๋ยวลง ไป เอางั้นนะ
ตอนนี้ 7:20
เดี๋ยว เนาะทันก็พอดี
ก็ ค่ะแล้วแต่ถ้าเกิดจะทานข้าวกันก่อนจะได้มาบูชา